ฟังธรรมกันเพื่อให้เป็นส่วนประกอบกับการศึกษาปฏิบัติเวลาเราปฏิบัติมันเกิดอะไรขึ้นมันไม่เกิดอะไรขึ้นเราทำอย่างไรอาศัยการได้ยินได้ฟังเป็นการช่วยตัวเองฝึกหัดตัวเอง หาแนวร่วมหลายๆอย่างเพื่อให้สิ่ง ต่างๆมันคล่องตัวเวลานี้เรามาเจริญสติภาคปฏิบัติก็คือเรื่องการเจริญสติสัมปชัญญะภาคปฏิบัติก็เอาสติมาตั้งไว้ที่กายอย่าไปควบคุมจิตใจ เราทิ้งไว้ก่อนเรื่องจิตเรื่องใจ ว่าแต่เรามีสติมา กำหนดอยู่ที่กายตั้งไว้ที่กายให้มันสมกับชื่อว่าเป็นวิชากรรมฐาน มีที่ตั้งมีการกระทำเอากายเป็นการบุกเบิกมีสติไปกับกายเสียก่อนเมื่อมีสติไปอยู่กับกายแล้ว เรื่องของจิตมันก็ค่อยเป็นค่อยไปแม้มันจะเกิดอะไรแทรกขึ้นมาแซงขึ้นมาเกี่ยวกับจิตก็อย่าไปยุ่งกับมันแล้วกลับมาตั้งไว้ที่กายรู้กายไปก่อน อย่าผุนผันพันแล่นค่อยเป็นค่อยไปอย่าลุกลี้ลุกลนให้จิตสั่งงานสั่งการตะพึดตะพือ ให้จิตที่มันคิดหอบหิ้วไป มันก็ไม่ได้เสมอไปเราจึงต้องฝึก หัดที่กายไปก่อน แม้มันจะคิดเรื่องใด บางทีมันเอายากเอาง่ายมาใจเอาผิดเอาถูกเอาชอบเอาไม่ชอบมาใส่ นั่นละเราจะได้เห็น เงื่อนเห็นไข บางทีไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ความยากไม่ต้องไปเป็นผู้ยากเห็นมันยากมันง่ายไป มาตั้งไว้ที่กาย รู้สึกตัวรู้สึกตัวไปก่อน วิธีปฏิบัติเหมือนเราเดิน พอดงเข้าป่า เหมือนเข้าป่ามันก็ต้องมีป่า รู้จักโลภรู้จักหลีกแต่ต้องเดินไปตะพึดตะพือ เราเลี้ยวไปบ้างหลบหลีกไปบ้าง มันจึงจะเป็นการเดินถ้าไปเจออะไรเขาก็หยุดซะเจอกวกเจอน้ำก็หยุดซะ ไปไม่ได้ไปไม่ได้ มันไม่ใช่มันมีทาง ถ้าเราเพียรพยายาม พอข้ามก็ข้ามพอรอดก็รอด พอหลีกก็หลีกว่าแต่ก้าวไปเรื่อยๆความรู้สึกตัวก็เหมือนกับไปเรื่อยๆรู้สึกตัวไปเรื่อยๆความหลงก็หลบไปเรื่อยๆไปหาความรู้เรื่อยๆอะไรที่มันขวางหน้าขวางตาที่ไม่ใช่ความรู้เราก็ไม่หลักอยู่แล้ว ก็หลบไปเรื่อยๆ การรู้สึกตัวไปเรื่อยๆการรู้สึกตัวไปเรื่อยๆการกำหนดการเคลื่อนการไหว ช่วยตัวเองไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆซะก่อน นี่ มันจะคล่องอย่างนี้พอมันคล่องตัวมันไป มีอะไรเกิดขึ้นมันรู้มีอะไรเกิดขึ้นมันรู้สึกตัวนะไปแล้วไปแล้ว ความยากเกิดขึ้นก็รู้สึกตัวความทุกข์เกิดขึ้นก็รู้สึกตัวปัญหาความร้อนความหนาวความปวดความเมื่อยความ อะไรต่างๆมันเกิดขึ้นมารู้สึกตัวไปรู้สึกตัวไปเอาง่ายๆไปก่อนเบาๆไปก่อนอย่าเพิ่งไปแก้อะไร อย่าไปแก้ความยากอย่าไปแก้ความง่ายอย่าไปอยากได้ความง่าย อย่าให้ความยากเป็นใหญ่อย่าให้ความง่ายเป็นใหญ่ เบาไปก่อนรู้ไปก่อนรู้ไปก่อนเหมือนรถที่มันติดหนักเข้าเกียร์เข้าเกียร์หนักความหนักมันเป็นเรื่องเบามันทำให้เบามันทำให้ไปได้ ชีวิตเราก็มีอย่างนั้นเหมือนกัน ความรู้สึกตัวมันพาให้เบา ความยากความง่ายความชอบความไม่ชอบ มันจะหอบหิ้วเราไปมันจะหลงไป ทำให้หนักแล้วไปเอาแบบนั้นมันหนัก โดยเฉพาะไปเล่นกับจิตความคิดต่างๆมันขวางมันกั้นทำให้เกิดการขวางกั้นเป็นเรื่องจิตเราเรียกว่านิวรณธรรมเหมือนภูเขา แล้วมันก็เปลี่ยนมันก็พยายามที่จะขวางกั้นไว้จริงมันเป็นตรงกันข้ามความง่วงเหงาหอนอน ความลังเลสงสัยความคิดพุ่งซ่าน ใจเล่าใจร้อนพยาบาท ราคะเกิดขึ้น มันขวางไว้แล้วมันก็ไม่มีอะไร เราจริงๆแล้วนะ ความยากมันก็อาจจะกลายเป็นความง่ายปัญหาอาจจะกลายเป็นปัญญาความกลัวอาจจะกลายเป็นความไม่กลัวความทุกข์อาจจะกลายเป็นความไม่ทุกข์มันก็เป็นไปเองอย่าให้ไปอยู่กับความทุกข์อย่าให้ไปจบอยู่กับความสุขอย่าให้ไปจบอยู่กับความกลัวความกล้าอันนั้นไม่ใช่ชีวิตของเรา เรียกว่าขวางกั้นชีวิตของเราจริงๆต้องรู้สึกตัวไปเรื่อยๆรู้สึกตัวไปเรื่อยๆ อะไรอะไรก็ตามตัวรู้สึกตัวเดี๋ยวเฉลยไปแล้วเฉลยไปแล้วกลับมารู้สึกตัววัตถุที่รู้ก็มีกาย หัดตรงนี้หัดตรงนี้ไปก่อนวิธีปฏิบัติความยากก็กลายเป็นความง่าย แต่เข้าข้างความรู้สึกตัว เอากายมาเจตนากำหนดรู้สึกตัวไป นี่เป็นวิธีปฏิบัติส่วนวิธีอย่างอื่นมันก็ค่อยดีไปเอง คนที่ใจเล่าใจร้อนก็จะเย็นไปเองคนที่จิตใจกับพึบกับพือกับพุทธกับเพียดอะไรต่างๆลุกลี้ลุกลนมันก็จะชัดเจนไปเอง การฝึกตัวเองก็ต้องฝึกอย่างนั้นอย่าเอาอันอื่นมากำหนดชีวิตของเราไปเองหัดไปเองเมื่อเราสอนกายอยู่กับกายรู้ที่กายมันก็เป็นเรื่องของจิตนั่นแหละความรู้สึกตัวมารู้ที่กายมันก็สอนจิตโดยตรงหน้าที่โดยตรงมันก็สอนจิตนั่นแหละ แต่อย่าไปสอนมันตรงๆมันโดยอ้อม การสอนจิตไม่ใช่ไปห้ามไปชนกับเขา ความโกรธก็อดเอา ความกลัวก็อดเอา ความหิวก็อดเอา ความร้อนความหนาวก็อดเอาสู้เอาเอาจริงๆมันไม่ได้สู้การปฏิบัติธรรมนะ มันเป็นการข้ามล่วง การสู้แต่มันเจ็บปวดมันต้องข้ามล่วงไป มันหลงก็รู้เนี่ยข้ามไปแล้ว ข้ามความหลงไปแล้ว มันทุกข์ก็รู้มันข้ามความไปแล้วไม่ได้สู้เลย ไม่ถูกอะไรเลยมันไม่ถูกเราความทุกข์มันก็ไม่ถูกเรา ความหลงก็ไม่ถูกเราความโกรธมันก็ไม่ถูกเราความกลัวมันก็ไม่ถูกเราความ ร้อนความหนาวความปวดความเมื่อยอะไรอะไรก็ไม่ถูกเราว่าแต่รู้สึกตัวมันเป็นการข้ามล่วง การข้ามล่วงอย่างนี้ท่านเรียกว่าอริยมรรค อริยมรรคมันเป็นตัวปฏิบัติลงไปมันข้ามอะไรได้ผ่านอะไรได้นั่นเรียกว่ามรรคมันเป็นทางผ่าน มรรคนั่นมันเป็นทางผ่าน ไม่ใช่ทางตัน พระพุทธเจ้าพบทางสายที่พบทางเส้นนี้ ทางเดินของชีวิตที่จะได้ชีวิตแต่แบบนี้มันได้ชีวิตชีวิตแบบนี้ มันก็ค่อยๆหนีเหนือเกิดเจ็บเจ็บตายไปเอง นี่เราต้องปฏิบัติอย่างนี้ วิธีเราก็ไม่ต้องไปค้นหา มันโดยตรงอยู่แล้วพระพุทธเจ้าก็สอนไว้เป็นแผนที่ ไม่ต้องไปเปลืองสมองคิดหาแบบใหม่อื่นใดทั้งหมด เรานำมาใช้นำมาปฏิบัติ ตั้งไว้ที่กายที่จิตของเรา จิตที่ไปตั้งไว้ ก็ไม่ใช่จะไปควบคุม เพราะว่ารู้จิตดูกายดูจิตดูกายเห็นจิตดูคิดเห็นธรรม ก็หมายถึงการ มาเจริญสติมันเห็นจิต มีสติดูกายมันจะเห็นจิตชัดเจน เห็นจิตคือเห็นอย่างไรคือเห็นมันสุขมันทุกข์เห็นมันจิตคิดที่เกิดขึ้นกับจิตแต่มันคิดที่ได้เห็นมันกลับมาเห็นจิต ดูกายแต่ว่ามันเห็นจิตเมื่อมันคิดมันก็เห็นธรรมที่เป็นธรรม ที่มันครอบงำคือจิตบางทีมันมี อะไรที่เกิดจากจิตไม่ใช่จิตธรรมชาติที่มัน เราเห็นมันเป็นจิตที่ปรุงปรุงเป็นจิตปลอมปลอมเป็นจิตหลอกหลอก เป็นความคิดนี่เราว่ามันหลอก ไม่ได้ตั้งใจสักหน่อยมันหลอกเรา เห็นจิตมันก็เห็นธรรมดูคิดมันก็เห็นธรรม ว่าจะไปทำเรื่องนั่นแต่มันเรื่องนั่นมันเกิดขึ้นเรากลับมาดูที่กายรู้สึกตัวอยู่ที่กายมันหลอกได้สำเร็จมากมันก็หลอกจิตมันก็หลอกได้ทุกหมดทุกอย่างสิ่งไหนที่มันเกิดขึ้นกับจิตมันหลอกเก่งนึกว่าตัวว่าตนทั้งหมด ไม่ใช่ดอกแต่มันโกรธก็เป็นผู้โกรธมันหลอกแล้วสำเร็จแล้วมันทุกข์ก็เป็นผู้ทุกข์ มันหลอกแล้วความหลอกของเขาสำเร็จแล้วมันกลัวก็เป็นผู้กลัวมันหลอกแล้ว เขาหลอกสำเร็จถ้าอะไรเกิดขึ้นจากจิต ถ้าจะไปสู้ตรงนั้นมันก็เป็นไปได้ยากแต่ว่ากลับมาตั้งไว้ที่กายกลับมาตั้งไว้ที่กายรู้ที่กายรู้ที่กาย พอมันหลอกที่ได้กลับมารู้ที่กายไม่สนใจ ตัวรู้เมื่อมันรู้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเอาไปมามันก็หลอกไปได้มันอายเหมือนกัน อายตัวรู้สึกตัวเพราะตัวรู้มันเป็นธรรมกว่าตัวหลอก หลอกให้สุขหลอกให้ทุกข์หลอกให้โกรธหลอกให้โลภหลอกให้หลงหลอกให้รักหลอกให้ชังหลอกให้ เป็นไปต่างๆ อาจจะมาสร้างตัวรู้สึกตัวตัวรู้สึกตัวตัวรู้สึกตัวไปก่อน ช้าๆได้ผ้าเล่มงาม การที่จะมาอยู่กับความรู้สึกตัวกับกายไปนี่ มันเป็นการฝึกหัดให้นิ่มให้นวลให้เชื่อให้ช้าให้ช้าให้อ่อนโยนให้สุขุมให้รอบครอบ มันก็ทำให้เกิดความรอบครอบได้ พลุดออกไป กลับมารู้สึกตัวมันทำให้รอบครอบ ทำให้เกิดปัญญา พอมันตั้งไว้แล้วอะไรที่มันจะหลุดไปจากตนนี้มันก็กลายเป็นปัญญาไม่ใช่ปัญหา เราเจริญสติเจตนาสร้างจังหวะยกมือยกมือเคลื่อนไหวไปมามันเกิดอะไรขึ้นมาที่นอกจากการกำหนดรู้อยู่ที่กายถ้าดูดีๆมันก็เป็นปัญญาไม่ใช่ปัญหา มันปวดเมื่อยก็รู้แล้วโอ้ ความปวดความเมื่อยมันสักว่ากายเนาะกายไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา มันสุขมันทุกข์มันเจ็บมันปวดอะไรก็ตาม ที่ว่าเป็นสุขเป็นทุกข์ที่เรียกว่าเวทนามันก็เป็นปัญญาว่าเวทนาสักว่าเวทนาไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา อ๋อมันแสดงทางจิตมันคิดไป ปรุงแต่งไปที่มันลักคิดบ้างที่มันเกิดอารมณ์ย่อมจิตบ้าง เราเห็นจิตสักว่าจิตไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา อ้าวความง่วงเอาหอนอนที่มันเป็นธรรมที่มันครอบงำเราลังเลสงสัยโอ้ธรรมก็สักว่าธรรมไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขามีสติกลับมาดูที่กายมันก็เห็นนะ แบบกลายเป็นปัญญาทั้งหมดเลยผ่านได้ ไม่ตัน ถ้าเรามีหลักแต่เราไม่มีหลักสิ่งเหล่านี้ก็ตัน ไปเจอความปวดความเมื่อยไปเจอความยากไปอยากได้ความง่ายไปเจอความผิดไม่อยากให้มันผิดไปเจอความคิดไม่อยากให้มันคิดไปเจอความง่วงก็ไม่อยากให้มันง่วง มันไม่ใช่ แต่สิ่งที่ทำให้เกิดการข้ามล่วง มันต้องเก่งถ้าไม่เจอสิ่งเหล่านั้นมันไม่เก่งของนักเดินทางของผู้ เรียนรู้ต้องมีประสบการณ์ คนผู้ทำงานก็ย่อมมีการผิดพลาดความผิดพลาดทำให้เราชำนิชำนาญ ประสบการณ์ในการทำงาน คนที่ไม่ทำอะไรเลยมันก็ไม่มีอะไรผิดเลย การปฏิบัติธรรมก็เหมือนกัน เข้าค่ายเข้า สนามลงสนามฝึกซ้อม การปฏิบัติ ซ้อมกายกับความรู้สึกตัว มีอะไรมาแยกก็ซ้อมให้มันเกิดเข้ากับอาหากันเลย ซ้อมเอาไว้หลงที่ใดรู้ที่ใดว่าซ้อมแล้ว ลงสนาม มันสุขที่ใดมันทุกข์ที่ใดก็รู้สึกตัวแล้วซ้อมแล้วซ้อมใช้ชำนาญในเรื่องความหลงกลายเป็นความรู้ความทุกข์กลายเป็นความรู้ความโกรธกลายเป็นความรู้ความกลัวกลายเป็นความรู้ปัญหาต่างๆความยากความง่ายกลายเป็นความรู้ชำนาญในความรู้สึกตัวไปเกี่ยวข้องทุกเรื่องทุกราว มันก็ไปได้เหมือนกัน แล้วสิ่งที่ทำได้เหมือนกันไม่ใช่ทำไม่ได้ ว่าแต่เรา อย่าผลผันพันแล่นอย่าบูบูวมบาม อย่ารีบรีบหล่นหล่น คุรีคูจอ จับจุดจุดจับจับจุดจุดผิดผิดถูกถูก อย่าให้มันเป็นอย่างนั้นเหนือทุกอย่างมาเหนือเมฆ ความรู้สึกตัวมันมาเหนือเมฆ ความรู้สึกตัวมันไม่เป็นอะไรแม้แต่ความรู้สึกตัวมันเหนือ มันหลงก็รู้นะ มันทุกข์ก็รู้รู้สึกนะมันโกรธก็รู้สึกนะมันยากก็รู้สึกมันง่ายก็รู้สึก ความรู้สึกตัวมันไม่เป็นอะไร ไม่ติดอะไรเหมือนกับใบบัวที่ลอยอยู่ในน้ำมันไม่ติดน้ำมันพือออกหงายขึ้นบนท้องฟ้าเวลาฝนตกลงมา แล้วก็นี่เห็นใบบัวใบบัวมันพ่นน้ำก็เป็นนะ มันพ่นน้ำก็ดูขึ้นไป ใบมันก็ทำเป็นอ่าง เป็นอ่างเหมือนชาม ใบบัวที่ไม่มีรูมีโผ ฝนตกลงมา เรานั่งอยู่ศาลาน้ำสิมน้ำฝนตกลงใส่ใบบัว มันก็มีโอกาสขังน้ำ พอมันขังมากๆก็เอียงไปไหลออกโจ มันก็ยืนขึ้นมาใหม่ แล้วมันเต็มขึ้นมาอีกก็เอียงไปหน่อยๆมันไหลออกใบบัวยังเขียวไม่ชุ่มไม่เปียก นั่นเป็นอย่างนั้นธรรมชาติที่มันเป็นธรรมชาติจริงๆชีวิตของเราที่เป็นธรรมะธรรมะมันก็เป็นอย่างนั้นนะ มันทุกข์มันก็เพื่อไม่ทุกข์มันหลงมันก็เพื่อไม่หลงมันโกรธมันก็เพื่อไม่โกรธมันกลัวก็เพื่อไม่กลัวมันมีอยู่แล้วอย่าไปจบลงไปตรงที่มันเป็นต้องเห็นมัน ความเป็นเนี่ยมัน เป็นอวิชชามันเป็นวิชามันมืดมันบอด ภาวะที่เห็นเนี่ยมันรู้แจ้ง ไม่มืดบอดมันพบเส้นพบทาง คนทำอะไรไม่เป็นว่าแต่มาทำตรงนี้ก็ทำเป็น มาศึกษาเรื่องชีวิตของเราเป็นไปเอง ไม่เหมือนกับเราเรียนวิชาต่างๆต้องใช้สมองต้องใช้วัตถุต้องใช้เงินใช้ทองต้องใช้โอกาสต้องมี เหตุปัจจัยหลายอย่างแต่ว่าการศึกษาชีวิตจริงๆเนี่ย เป็นยังไงมาก็ได้ ว่าแต่มาจับตรงนี้เสียก่อน ไปได้ทุกคน ตัณหาก็เหมือนกันทุกคน มันไม่ต่างกันมีกายก็มีกายเหมือนกัน มีจิตก็มีจิตเหมือนกันมีร้อนมีหนาวมียากมีง่ายมีเหมือนกัน เราเห็นเหมือนกันไม่มีใครไม่เห็น อย่าไปสำคัญมั่นหมายว่าเราคนเดียว คนอื่นก็เหมือนกัน เป็นพระอรหันต์แล้วก็ยังเห็นเหมือนเราเป็นพระพุทธเจ้าก็เห็นเหมือนเรา ไปทางเดียวกันกับพระพุทธเจ้าเดินทางไปกับพระอรหันต์ทั้งหลาย เดินสติก็มีสติเหมือนกันมีกายเหมือนกันเอากายมากำหนดรู้โดยการลูบบัพพะต่างๆเดินจงกรมสร้างจังหวะหายใจเข้าหายใจออกยืนเดินคู่เหยียดเคลื่อนไหว เหมือนกัน มีจิตมันก็คิดเหมือนกัน เราจะเปรียบเทียบแล้ว สมัยข้างพระเจ้าบำเพ็ญเพียรเนี่ยคงจะยากกว่าพวกเรา เพราะอรหันต์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นในสมัยนั้นยากกว่าพวกเราแน่นอน ไม่มีไฟฟ้าใช้ไม่มี ปฏิศาลาไม่มีผ้าปูนั่งไม่มี เทคโนโลยีเหมือนพวกเรา ลำบากกว่าพวกเรา พระพุทธเจ้าเวลา ปฏิบัติธรรมอยู่ที่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ เราไม่ได้นั่งอยู่หอไตร พระพุทธองค์คงไม่นั่งแบบนี้อยู่ใต้ต้นโพธิ์จริงๆ ไปดูแล้วก็มีแท่นนั่งอยู่ตรงนั้นจริงๆแล้วก็ ฝนตกก็เปียกจริงๆแดดออกก็ร้อนจริงๆยุงก็บินมาลมก็พัดมา งูก็เลื่อยมา อยู่ในป่าในดงก็ต้องเกิดอะไรขึ้นเหมือนกับอยู่ที่นี่ สมัยก่อน30 ปีก่อน บางทีช้างมันก็มาเสือมันก็มา งูมันก็เลื่อยมา ทำท่าทำทางใส่เราเหมือนกัน ตัวเก้งมันก็มายำเท่าใส่เราเห่าเรา อกช้างมันก็มา เป่าปากพิษพิษใส่เรา อกเสือมันก็ร้องตลอดคืน ปี 2516 หนาวมากร้องตลอดคืนเสียงหมีกัดกันในมันเวลามันผสมพันธุ์เดือนพฤศจิกา เสียงกัดอยู่ผาพึ่งบ้างเสียงกัดกันอยู่ภูกลางบ้างเสียงกัดกันอยู่ภูสามชั้นบ้าง โอเคโกเกตลอดคืน แล้วก็ถ้าเราไม่ บำเพ็ญธรรมมัวแต่ไปคิดฟังอันนั้นกลัวอันนั้นชอบอันนั้นบางทีเสียงนกเสียงหนูเสียงอะไรดังตลอดคืน บางทีมันก็เหมือนกับเสียงผู้เสียงคนปุ่มพำปุ่มพำมา มันเหมือนกับเสียงรถ ว่ารถมอเตอร์ไซค์มันมาได้ยังไงมาจอดอยู่ใต้ถุนกุฏิเรา ตืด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  โอ้ใครขับรถมานี่เนาะ แต่จริงไม่ใช่เสียงเม่นมันสั่นขน เสียงตุ๊กแกตัวใหญ่คลั่งคราวตัวใหญ่ๆเสียงนกแก่ตกเลยร้อง แจ้งแล้วแจ้งแล้ว หลวงพ่อแจ้งแล้ว วังเหมือนกับปรุงปลูกแต่งไป เสียงนกอะไรเสียงเห็นเสียงสัตว์ป่า แล้วก็อาจจะกลัวนะ โอ้ยเงียบโอ้ยไม่ไหวไม่ไหว พระเจ้านั่งอยู่ใต้ต้นโพธิ์คิดถึงพิมพาลาหุน เปรียบเทียบกับ ปราสาทสามฤดูกับต้นศรีมหาโพธิ์โอ้ย ทำไมเรามาอยู่นี่เนาะ เขาสนมกำนันในพิมพาลาหุน พระราชวงศ์สารวงศ์ ทรัพย์สินเสด็งคาร ตนที่เคยเป็นสุขุมมารชาติ มาอยู่อย่าง ไม่มีอะไรเนี่ยต้องคิดแน่นอนล่ะคิดแน่นอน แต่ว่าการคิดนั่นแหละทำให้เกิด ญาณเกิดปัญญา จนได้สอนพวกเราว่า กายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาจิตตานุปัสสนาธัมมานุปัสสนา นี่แหละเป็นหลักไปไหนแล้วก็เห็นนิวรณธรรมเป็นภูเขาขวางกั้น ความง่วงเหงาหอนอนความคิดฟุ้งซ่านพยาบาท กามราคะ มานะทิฏฐิสำคัญมั่นหมายว่าตัวว่าตนเกิดอะไรขึ้นก็ตัวตนกูโกรธกูยากกูง่ายเกี่ยวกับกายก็กูเกี่ยวกับใจก็กูมีแต่กูเต็มไปหมดความร้อนความหนาวก็กูความกลัวความกล้าก็กูกูกลัว กูไม่กลัวกูร้อนกูหนาวกูชอบกูไม่ชอบกูเต็มไปหมดเลย พอมารู้สึกตัวมันลื้อกูออกมันเห็นเข้าไปนะ เวลานี้ไม่ได้บรรลุธรรมก็หมดหวังวันนี้ด้วยซ้ำไปไม่รู้สึกตัวเลย ปล่อยให้ความคิดย่ำยีตัวเองปล่อยให้ความกลัวความคิดอะไรย่ำยีตัวเองไม่รู้ว่าจะ ไปผุดไปเกิดที่ไหนไม่มีทาง นี่แหละไม่เห็นอย่างนี้แหละมันเห็นของจริงนะนี่มันเกิดขึ้นให้เราดูเนี่ย นี่แหละศึกษาของจริงศึกษาของจริง ไม่ใช่คิดทิศตุ้นดุนเรา คิดว่ามันจะเป็นอย่างโน้นคิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ อะไรๆก็ใช่ความคิดทั้งหมดไม่ใช่ พอมาดูเข้ามีสติเข้าโอ้มันเห็นกับหูกับตามันก็ทำกับหูกับตาทำกับมือ ทำได้กับมือมันหลงไปก็กลับมารู้ที่กาย มันทำได้จริงๆมันเคาะหัวเข่าจริงๆนี่มันมั่นอย่างนี้มันหลงปั๊บกลับมารู้อย่างนี้โอ้ยสมใจ สมน้ำหน้าความหลงก็ได้ สมน้ำหน้าความทุกข์ก็ได้สมน้ำหน้าความโกรธสมน้ำหน้ากิเลสตัณหา มันทำอย่างสมจิตสมใจปฏิบัติธรรมทำกับมือของเราทำกับตัวของเราการกระทำของเรา การกระทำนี่แล้วการกระทำนี่แหละ มันหลงก็รู้ในว่าการกระทำแล้ว ไม่มีอะไรจะชัดเจนไปเท่ากับการปฏิบัติภาวนาในการศึกษาในโลกเนี่ย แม่นยำ ต้องเปลี่ยนได้อย่างนี้นะมันหลงเปลี่ยนเป็นตัวรู้อย่างนี้ มันทุกข์เปลี่ยนเป็นตัวรู้เนี่ยมันโกรธเปลี่ยนเป็นตัวรู้มันกลัวเปลี่ยนเป็นตัวรู้อย่างนี้อะไรมันจะกิ่งไปขนาดนี้หรอไม่มีหรอกการศึกษาในโลกนะ จึงมั่นใจเถอะพวกเราหลวงพ่อก็สะดวกสบายการสอนความจริง แต่ความจริงแค่นี้มันเอาให้กันไม่ได้ต้องประสบการณ์ต้องเป็นบทเรียนของท่านเองของตัวเราเอง ไปนั่งไปนอนอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรมันก็ได้แบบนั้นแหละ ต้องประสบการณ์ไปเรื่อยๆมีสติไปเรื่อยๆสิ่งที่เราทำมันก็มี เจตนาลงไปตัวรู้ตัวหลงมันต่างกันอยู่ ต่างกันอยู่ไม่มีคำถามความรู้สึกตัวเวลาใดมันหลงเราก็รู้เองเปลี่ยนความหลงเป็นความรู้เองแล้วก็เปลี่ยนได้ทุกคนนะไม่ใช่ไปถามฉันหลงหรือเปล่า เวลาเรารู้สึกตัวเราฉันรู้หรือเปล่าความหลงหมดไปแล้วหรือยัง ความรู้เกิดขึ้นแล้วหรือยังมันไม่มีคำถามมันมีแต่คำตอบมันมีแต่คำตอบตัวเราตอบเอาเองคนอื่นตอบให้ไม่ได้ นี่คือของจริงศึกษาของจริงของจริงแบบนี้เป็นสากล มันเป็นอันเดียวกันอยู่รู้สึกตัวรู้สึกตัวรู้สึกตัวเนี่ย จะไปอาศัยใคร อาศัยตนอัตหิอัตโนนาโถเรื่องอย่างนี้ไม่ใช่อาศัยคนอื่น เรื่องอย่างนี้เราช่วยตัวเราได้ยกได้ยกพ้นขึ้นได้ ข้ามล่วงได้ ความรู้สึกตัวข้ามได้ทั้งหมด ในกายในใจเราถ้ารู้สึกตัวเป็นสิ่งที่ยกขดส่งออกได้ทั้งหมดเข้าถึงความรู้สึกตัวเข้าถึงความรู้สึกตัวได้ทั้งหมด มันจะเกิด 84,000 เรื่องเกี่ยวกับกายกับใจเป็นความรู้สึกตัวได้ทั้งหมดเลยเนี่ยมันเป็นอย่างนี้สัจธรรมมันเป็นอย่างนี้ ถ้าไม่ใช่สัจธรรมก็เป็นอย่างอื่นไป ถ้าความโกรธก็ต้องไปด่าไปทะเลาะวิวาทกัน ความโกรธมันต้องเป็นความไม่โกรธ ความทุกข์ก็ต้องเป็นความไม่ทุกข์ความกลัวก็ต้องเป็นความไม่กลัว อะไรก็ตาม มันมี ความชอบธรรมหรือมีวิชาเป็นอวิชชา เป็นผู้รู้เห็นมันรู้ วิชาเห็นมันรู้ มันโล่งมันแจ้งจนเห็นความรู้ มันไม่รู้ ก็เป็นผู้ไม่รู้ เราผู้ศึกษาก็ต้องเห็นมันไม่รู้มันสงบก็เห็นมันสงบมันไม่สงบก็เห็นมันไม่สงบ มันเหนือจริงๆนะความรู้สึกตัว ไม่มีอะไรที่จะหลอกความรู้สึกตัวได้ แล้วก็เป็นปัญญาไปเรื่อยๆไป มีแต่ปัญญาอันไหนที่มันเกิดขึ้นกับกายกับใจเนี่ย มาเป็นปัญญาได้ทั้งหมดแต่ถ้าเราไม่ศึกษามาเป็นความกลัวความกล้าความ ทุกข์ความสุขความยากความง่ายเป็นกิเลสตัณหาเป็นความโลภความโกรธความหลง อยู่ในภพในภูมิครอบงำเรา ก็มีปัญญาในเรื่องนี้ก็หลุดออกไปแล้ว ไม่มีอะไรครอบงำเรา มันก็ ถูกขังเอาสุ่มเหล็กมาขังไว้ตอนนี้เราเปิดสุ่มเหล็กออกไปไม่ถูกขัง เป็นอิสระความรู้สึกตัวพาให้เราเป็นอิสระเกิดความเป็นธรรมชอบธรรม ถ้าเราพบอย่างนี้แล้วนะ ความชอบธรรมที่เกิดขึ้นกับคนนั้นคนนี้ก็ไปบอกไปสอนกัน การสอนธรรมะนะมันเป็นบุญเรียกว่าเทศนาใหม่ เกิดอานิสงส์เกิดบุญมหาศาล ธรรมสวนาใหม่ฟังธรรมก็เกิดบุญเกิดกุศล ฟังเรื่องชีวิตของเรา ฟังธรรมก็คือฟังเรื่องชีวิตของเรา ปฏิบัติธรรมก็มาศึกษาเรื่องชีวิตของเราเห็นธรรมก็มาเห็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นชีวิตของเราเห็นแล้วเห็นปัญหาต่างๆแก้ปัญหาต่างๆก็เป็นเรื่องของชีวิตของเราไม่ใช่ไปแก้อะไรที่ไหนไม่ใช่ไปมีโครงการมีอุดมคติไม่ใช่แบบนั้น มันหลงทำให้เกิดมีความรู้ปัญหามันทุกข์ทำให้เกิดมีความรู้สึกตัวมันอะไรเกิดขึ้นทำให้เกิดความรู้สึกตัวนะ นี่เป็นการแก้ปัญหาเป็นการเห็นปัญหาเป็นการเฉลยปัญหา ไม่ใช่ข้อเขียนเฉลยไป ไม่ใช่อย่างนั้น แต่ว่ามันไม่ตอบมันไม่เปลี่ยนเหมือนกับการปฏิบัติธรรมเช่น ในหนังสือสอนธรรมะเพราะว่า ทำอุปการะมากสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวถ้ามันทำให้งามสองอย่างหนึ่งขันติความอดทนสองโสรจะความเสงี่ยม บุคคลหาได้ยากสองอย่างหนึ่งบุพการีบุคคลผู้รู้ปการะก่อนสองกตัญญูกตเวทีบุคคลผู้รู้ปการะที่ท่านทำแล้วตอบแทน ก็ตอบได้แต่ว่าเมื่อมาปฏิบัติแล้วมันไม่ใช่อยู่ในหนังสือโอ้ สติความระลึกได้เนี่ยเคลื่อนไหวปันมามันระลึกได้รู้สึกระลึกได้ ไม่ใช่คำพูดสักหน่อยเป็นการสัมผัสเรา เวลามันหลงระลึกได้ขึ้นมารู้สึกตัวเวลามันโกรธระลึกได้ขึ้นมารู้สึกตัว เวลามันทุกข์ระลึกได้รู้สึกตัวเวลามันกลัวระลึกได้รู้สึกตัว โอ้นี่เป็นสติสัมปชัญญะเหมือนพ่อเหมือนแม่นะเนี่ยมันช่วยเราจริงๆอุปการะต่อเราจริงๆอุปการะในกายในใจเรานี่ ยกออกมาได้พ้นออกไปได้อุปการะเนี่ยโอ้ยเหมือนพ่อเหมือนแม่นะ พระเจ้าจึงตั้งชื่อธรรมเหล่านี้ว่าอุปการะมากเปรียบเสมือนพ่อเหมือนแม่แต่พ่อแม่ก็ไม่ได้อยู่กับเราปานความรู้สึกตัวนะช่วยเราช่วยเรา นี่แหละสิ่งที่จะมาช่วยเราเราก็ต้องทำให้มี รู้สึกให้ระลึกได้ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้การปฏิบัติธรรม ปรับเนื้อปรับตัว ปรับกายปรับจิตค่อยเดินค่อยดูตัวเองค่อยดูคนอื่นค่อยช่วยตัวเองอย่าลุกลี้ลุกลน อย่าให้ใจมันเล่ามันร้อนเกินไปมันร้อนใจก็เย็นไว้ รอได้คอยได้ไปนะ ต้องฝึกหัดไปอย่างนี้นะ มันร้อนเอาเย็นไปใส่ มันยากเอาง่ายไปใส่มันทุกข์เอาไม่ทุกข์ไปใส่มันหลงเอาไม่หลงไปใส่ มันมีทางแบบนั้นการฝึกตนนะอย่าไปจบลงกับปัญหาปัญหามันก็เป็นปัญญาได้นี่ก็พูดให้ฟังพูดให้ฟังวิธีปฏิบัติเราก็ประสบการณ์ก็ตอบได้เวลาเราเกิดอะไรขึ้นไม่มีใครเห็นกับเราเราหลงต่อท่านผู้หลงก็เห็นความหลงของตัวเอง เราก็เปลี่ยนความหลงเป็นความรู้ของตัวเราเองเวลามันทุกข์ท่านก็ทุกข์เอาเอง ท่านก็เปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นความรู้สึกตัวเอาเองมันเป็นอย่างนั้นการปฏิบัติมันเฉพาะหน้ามันเป็นปัจตังของใครของมัน แม้จะเป็นครูบาอาจารย์ที่คิดช่วยท่านมันก็ไม่เห็นมันตัวท่าน แต่ถ้าลูกของโตเมื่อท่านมาบอกเราก็จะ ช่วยชี้แจงให้บางทีเราก็ชี้แจงเองเทศนาเองการปฏิบัติธรรมมันเป็นเทศนาใหม่มันเป็นธรรมสวนาใหม่ไปในตัวมันก็เราเทศแจกแจงเห็นรู้สึกตัวมันก็เห็นโน่นเห็นนี่โอ้ความรู้สึกตัวเป็นอย่างนี้ความหลงเป็นอย่างนี้กลับมารู้สึกตัวทำไหนเทศนา สอนตัวเราแล้ว เอาจริงๆก็คือสอนตัวเราเนี่ยแหละพวกเราก็เพียงเป็นกัลยาณมิตรที่สนับสนุนที่เอื้ออำนวยที่สร้างให้สิ่งแวดล้อมช่วยกัน